Three, two, one.
Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบนซ์ให้เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจสาวก NISSAN SYLPHY มากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้หยกจะมารีวิว NISSAN SYLPHY นะคะ ที่เป็นรถเกรด A เลยนะคะ คุณลูกค้าไม่มีการชนหนักไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ รถสวยมากๆนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลย นี่ทาแดนเป็น NISSAN SYLPHY นะคะ หนึ่งจุดแปด วี นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสาม ค่ะ โอเค ดูตัวเรือนภายนอกนะคะ สีตัวเรือนของเขาก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ สีเทาแบบสวยๆ สีเทาแบบผู้ดีผู้ดีแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ด้านนอกมองด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็คือไม่มีตำหนิเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้าของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ โอเค เรามาถึงด้านหน้าของเขาแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ แล้วก็ การชนของเขานี่คือไม่มีเลยนะคะ ลูกค้าย้ำอีกทีแล้วก็เลขไมล์นะคะ เป็นเลขไมล์แท้ๆจากศูนย์อีกด้วยนะคะ โอเค มาดูด้านหน้าของเขากันก่อนนะคะ รูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยลูกค้าเป็นรถเก๋งสี่ประตูนะคะ ที่ค่อนข้างแบบว่าออกจะพรีเมียมพรีเมียมหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะ แต่ไฟหน้าอาจจะเหลืองไปบ้างนะคะ คุณลูกค้าแต่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทางเราจะขัดสีให้เขาแบบสภาพเหมือนใหม่เลยนะคะ โอเค แล้วก็คันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกตรงนี้ให้ด้วยลูกค้า แล้วก็สภาพไฟตัดหมอกนะคะ ก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานตามกาลเวลาไปบ้างนะคะ ก็คืออาจจะมีเก่าไปบ้างนะคะ แต่ก็คือไม่ต้องกังวลอีกเช่นกันนะคะ ทางเราก็จะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้อย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจัง ลูกค้ากระจังกระจังหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นขอบโครเมียมหมดเลยนะลูกค้าซึ่งพรีเมียมมากๆ แล้วก็นี่มีตานิสสันเป็นพรีเมียมแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนตรงตาตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีสีลอกไปบ้างแล้วนะคะ เป็นระยะแบบกาลเวลาของเขานะคะ นี่แล้วก็โครเมียมตรงนี้นะคะ สภาพก็ถือว่ายังใช้ได้ยังดูสวยอยู่เลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ ส่วนภายนอกตรงฝากระโปรงตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าล้อของเขาจะเป็นยังไง โอเค มาในส่วนของล้อแล้วนะคะ ลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ที่ลูกค้าเก่าเขาตกแต่งมานะคะ เพื่อให้รถมีความสปอร์ตขึ้น มีความเท่ขึ้นนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็แม็กนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินตรงนี้นะคะ ซึ่งสภาพแม็กเนี่ยถือว่ายังดูดีอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีตำหนิแบบว่ารอยขูดไปบ้าง รอยสีถลอกไปบ้างเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่ ไม่มีผลต่อการใช้งานอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ คันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ปียางก็คือปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ แล้วก็ดอกยางก็คือบอกเลยว่าแน่นๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ยางอันนี้ได้ไปอีก สองถึงสาม ปีเลยลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ คันนี้ก็จะหมด หก กุมภาพันธ์ปี หกหก เลยนะคะคุณลูกค้า ภาษีไม่ขาด รถมือเดียว รถพร้อมใช้งาน ใครตามหาอยู่ก็คือห้ามพลาดจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเรือนเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบสีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งสภาพเนี่ยสวยงามไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แต่อาจจะมีรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวติดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบไฟของเขานะคะ ยังใช้งานได้ปกติอย่างแน่นอนเลยนะคะ โอเค มาในส่วนของ ประตูนะคะคันนี้นะคะก็จะตกแต่งด้วยขอบขอบโครเมียมเห็นไหมลูกค้าคือเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถแบบมากๆเลยนะและสภาพก็คือสวยงามมากลูกค้าตรงขอบเนี่ยไม่มีสีลอกไม่มีสีอะไรเลยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงตรงตรงนี้นะคะก็คือตกแต่งด้วยสเกิร์ตด้วยลูกค้าก็คือแบบว่าพร้อมใช้งานสวยงามแล้วก็เท่อีกต่างหากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดดูเม็ดอาร์คตรงกระจกของเขากันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่าเปิดกันเลยนะคะ ลูกค้าเปิดกันให้เห็นเลยว่ารถของเรานะคะคันนี้ไม่มีการชนหนักจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนลูกค้าดูจากเม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกันสวยงามนะคะ แล้วก็ยางอันนี้นะคะ ค่อนข้างแน่นเลยลูกค้า โอเค แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ ตรงประตูนะคะ ก็อาจจะมีรอยขันบ้างเล็กน้อยนะคะ ไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยให้รถมันสภาพสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านข้างประตูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็มีลายไม้ตกแต่งด้วยนิดนึงนะคะ คือเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยว่าสภาพตรงนี้คือสวยงามมากเกรด A เลยลูกค้าสภาพนางฟ้าจริงๆนะคะ แล้วก็ระบบอะไรต่างๆของเขานะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูประตูหลังของเขากันบ้างนะคะ ว่าเม็ดอาร์คประตูหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหมนะคะ เปิดมาเลยลูกค้าไม่มีหลอกลวงอยู่แล้วนะคะ เปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ บอกเลยว่าเป็นเม็ดกลมสวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็ยางอันนี้นะคะ ก็ยังแน่นเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนั้นนะคะ ก็อาจจะมีขันมาบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แต่รับประกันเลยนะคะ ลูกค้าว่าคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ แล้วก็สภาพก็คือสวยงามเหมือนกับด้านหน้าอีกเช่นกันนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีรอยขาดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันนะคะ ว่าสภาพด้านหลังของเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ถึงด้านหลังของเขาแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาด้านหลังของเขานะคะ ก็จะสวยงามสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆ ลูกค้า แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นทรงบูมเมอแรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ระบบไฟของเขานะคะ ก็ยังติดยังใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ลืมบอกนะคะว่าคันนี้นะคะ ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานจริงๆ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของของตกแต่งด้านหลังนะคะ ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมหมดเลยลูกค้า แล้วก็ตรงรอยโครเมียมอะไรต่างๆนะคะ ก็คือสวยงามมากนะคะ ไม่มีหลุดลอกไม่มีสีถลอกเลยนะคะ โอเค แล้วก็คันนี้นะคะ มีไฟทับทิมให้ด้วยนะคะ ถึงสองดวงเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายของเขากันดูนะคะว่า ท้ายของเขาจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ นี่เปิดมาแล้วนะคะ ด้านหลังก็คือนี่ลูกค้าให้ดูเลยว่าสภาพก็คือยังสวยงามจริงๆนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนไปบ้างนะคะ ก็เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ นี่ลูกค้าเห็นไหมว่าเม็ดอาร์คของเขานะคะ นี่ยังชัดเจนทุกเม็ดนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็อีกเช่นกันนะคะ คุณลูกค้านี่เม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เม็ดอาร์คก็คือสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังของเขานะคะ นี่ก็จะยิ่งใหญ่อลังการใส่ของได้เยอะนะคะ บรรจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยลูกค้า แล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยอาจจะมีตำหนิเป็นรอยเปื้อนฝุ่นรอยเปื้อนสีขาวไปบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีรอยขีดข่วนตรงที่รองตรงนี้ไปบ้างนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าแต่ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ คุณลูกค้าสภาพถือว่ายังใช้ได้เลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายของเขากันดูนะคะว่าจะมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะคะ นี่เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ก็จะมียางอะไหล่ให้เลยหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรงด้วยนะคะ บอกเลยว่าอุปกรณ์พร้อมใช้งานอุปกรณ์ครบชุดแบบนี้ก็คือหาค่อนข้างยากเลยนะ ลูกค้ารถแบบดีๆแบบนี้ใครกำลังตามหาอยู่ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้าของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรเล่นให้เล่นบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นขอสตาร์ทรถก่อนเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบ push start นะคะ คุณลูกค้าก็คือสะดวกสบายทันสมัยขับง่าย แล้วก็ระบบ push start ของเขาก็คือไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของสีภายในนะคะอ่าขอเบาเสียงก่อนนะคะ อ่าโอเค เบาเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เริ่มจากสีภายในนะคะ สีภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเบจทั้งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพด้านในก็คือกว้างขวางมากแล้วก็ค่อนข้างสภาพดีเลยนะคะ บนเพดานเนี่ยอาจจะมีรอยเปื้อนแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แต่ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็โทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยของเขาเนี่ยสภาพก็ดีเช่นกันนะ ลูกค้าไม่มีรอยลอก ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ สภาพสวยงามมากๆ ลูกค้าเก่าก็คือดูแลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คุณลูกค้าคันคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็ระบบอะไรของเขานะคะ ก็คือไม่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือนะคะ นี่ระบบแบบว่าเลื่อนกระจกอะไรนะคะ เห็นไหมลูกค้าก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของคอนโซลนะคะ ลูกค้าคอนโซลคันนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีแบบว่าออกเทาๆหน่อยนะ แล้วก็สภาพเนี่ยสวยงามเลยลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะอาจจะตกแต่งด้วยสีเงินตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะคันนี้ก็จะมีแอร์สองช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็แอร์ตอนนี้ขอบอกเลยว่าก็ค่อนข้างเย็นอยู่นะคะ สภาพก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจอมีเดียนะคะ จอมีเดียคันนี้นะคะ ก็สามารถฟังวิทยุได้นะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นระบบ touch screen ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ระบบของวิทยุกันนะคะ ว่าเสียงของเขานะคะยังจะดังอยู่ไหมนะคะ
วิทยุอส
นี่
รวมสาระดีๆ
เสียงของเขานะคะยังดังแล้วก็ยังได้ยินแล้วก็เสียงยังดีระบบอะไรยังไม่รวนเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับแอร์นะคะ ปรับแอร์นะคะคันนี้บอกเลยว่าแอร์เป็น dual ด้วยลูกค้าก็คือมีแยกอุณหภูมิกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ขอบอกแอร์ก็ยังเย็นตามที่หยกบอกไปเลยนะคะ ก็คือแอร์ยังแบบว่าใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่สามารถปรับได้อะไรได้หมดเลยนะคะโอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่แบบว่าตรงกลางของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบลายไม้แบบสวยๆ แบบหรูหราแบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถเปิดออกมาได้นะคะ ก็สามารถใส่พระได้ใส่เศษเหรียญได้นะคะ แล้วก็สามารถจุดบุหรี่ได้ด้วยหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ของเขานะคะ ก็คือไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพเกียร์นะคะ ก็อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานไปบ้างนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงลายไม้ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีรอยขูดไปบ้างเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็ สามารถเนี่ยวางรีโมทแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง แก้วเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีปัญหายังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้คือสวยงามมากลูกค้า ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถปิดแบบนี้ได้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถใส่ของได้อีกด้านในค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็คือค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของด้านบนกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะมีกระจกตรงนี้ให้ แล้วก็มีไฟให้ แล้วก็ระบบไฟของเขาตรงนี้นะคะ ก็ยังติดอยู่นะคะคุณลูกค้า แต่ตรงนี้ที่บังแดดอาจจะมีรอยเปื้อนสีดำไปบ้างนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตรงนี้นะคะ นี่ก็ระบบอะไรต่างๆ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ คุณลูกค้านี่ปิดเปิดได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เปิดออกมาก็มีที่ใส่แว่นให้ด้วยหนึ่งอันนะคะ ก็คือไม่ต้องซื้อออปชั่นเพิ่มเติมเลยนะคะ โอเค มาในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาล สีเบจแบบสวยแบบผู้ดีมากนะคะ แล้วก็สภาพเบาะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆ สมกับเป็นรถบ้านมือเดียวรถเกรด เอ จริงๆนะคะ เพราะว่าเบาะของเขาไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยแบบว่ารอยถลอก ไม่มีรอยเปื้อนเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ลูกค้าสวยงามมากเลยนะคะ โอเค แล้วก็ด้านบนเพดานตรงนี้นะคะ อาจจะมีรอยเปื้อนตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นสีดำแค่นิดเดียวจริงๆลูกค้าก็คือไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เป็นปกติของรถมือสองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันบ้างนะคะ ว่าจะกว้างขวางสมกับเป็น Sylphy ไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังแล้วนะคะ นี่ด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางสมกับเป็นรถเก๋งสี่ประตูนะ ลูกค้าก็คือไม่เบียดนั่งได้สามคนแล้วก็เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะ ลูกค้าแล้วก็สภาพเบาะด้านหลังก็คือสวยงามมากไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นกันนะคะ สมกับเป็นรถบ้านมือเดียวจริง ๆนะคะ แล้วก็ตรงเพดานตรงนี้นะคะ อาจจะมีรอยเปื้อนไปบ้างเป็นจุดๆเป็นดวงๆนะคะ แต่ก็คือไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ นี่สามารถเปิดออกมาตรงนี้ได้นะคะ ก็เป็นที่พักแขนได้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง แก้วเลยลูกค้า แล้วก็ยังไม่พอนะลูกค้าตรงนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาได้อีกนะคะ นี่ ก็เป็นที่แบบทะลุไปตรงหลังท้ายหลังของเขานะคะ ก็ไว้สำหรับวางไม้กอล์ฟวางของอะไรที่มันยาวๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางได้เลยนะคะ แต่ตรงนี้นะคะอาจจะมีแบบว่าร่องรอยตำหนิไปบ้างนะคะ เป็นเปื้อนสีดำๆตรงนี้นะคะ แต่ก็คือไม่มีรอยถลอกเลยลูกค้า ก็คือสวยสมชื่อสวยสมราคาจริงๆนะคะ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ก็มีแอร์ตรงนี้นะคะสองช่องเลยนะคะ นี่ก็คือแอร์ก็เย็นถึงด้านหลังแน่นอน เย็นไม่น้อยหน้ากับด้านหน้าเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะห้องเครื่องสภาพสวยงามขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเคถึงฝากระโปรงของเขาแล้วนะคะ เปิดกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา
Premium Beat dot com.
อ่าหาแป๊บนึงนะลูกค้า โอเค เจอแล้ว เปิดกันเลยนะคะ อ่าอยู่นี่นะคะ หาไม่เจอ
Premium Beat dot com.
นี่ ก็เปิดก็ค่อนข้างง่ายนะคะ คุณลูกค้าผู้หญิงก็สามารถเปิดได้นะคะ โอเค เข้ามาดูในตัวเครื่องของเขาเลยนะคะ นี่ตัวเครื่องของเขานะคะ ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจากนิสสันเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะ กรอบเกิบอะไรต่างๆ เห็นไหมว่าลูกค้าไม่มีแตกเลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ บอกเลยว่าเป็นฝากระโปรงของแท้ของเดิมของเขาแน่นอนนะคะ เพราะว่ารอยรูอะไรตรงนี้ต่างๆ ยังเป็นทรงกลมนะคะ นี่แล้วก็มีมอกติดอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สติกเกอร์อะไรต่างๆของเขานะคะ ก็ยังมีครบถ้วนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตฝากระโปรงนะคะ บอกเลยว่า คันนี้นะคะ ไม่มีรอยขันเลยนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะ แต่ตรงนี้นะคะเลื่อนลงมานะคะ รอยน็อตบางตัวนะคะ อาจจะมีรอยขันไปบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยให้สภาพรถมันสวยงามยิ่งขึ้นนะคะคุณลูกค้า โอเคมาดูฝั่งฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะ รอยน็อตก็ไม่มีขันอีกเช่นกันนะคะ นี่ลูกค้าสังเกตจากเม็ดอาร์คเลยนะคะ เม็ดอาร์คสวยงามมากนะคะ นี่เห็นไหมเรียงตัวกันสวยและยังเป็นเม็ดกลมอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขาทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถเก๋งสี่ประตูนะคะ ที่เป็นรถบ้านมือเดียวแล้วก็สภาพนางฟ้าจริงๆนะคะ ลูกค้าเป็นคันนี้เลยนี่ NISSAN SYLPHY นะคะ หนึ่งจุดแปด วี นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสาม ค่ะบอกเลยนะคะ ว่ารถคันนี้สวยสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆนะคะ ลูกค้าก็คือแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ อาจจะมีไปบ้างนะคะ เป็นสภาพของรถมือสองตามปกติเลยลูกค้า แต่ก็คือรับประกันเลยนะคะว่า เครื่องของเขาเกียร์ของเขานะคะ ช่วงล่างของเขาอะไรต่างๆ ก็คือไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับเลขไมล์นะคะคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไม่มากเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้รับรถเก๋งสี่ประตูนะคะ ที่ด้านในค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ลูกค้ามียางอะไหล่ให้ มีอุปกรณ์แม่แรงให้นะคะ แล้วก็มีคู่มืออะไรต่างๆ ให้ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็เป็นเลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมๆของเขาเลยนะคะ แล้วก็แถมคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้อีกเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีพี่กู Inspection นะคะ มาการันตีให้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนทางของ แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ ก็มีการรับประกันนะคะ มีรับประกันเครื่องนะคะ รับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ทั่วประเทศเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามการจัดไฟแนนซ์นะคะ เพราะว่าทาง แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยลูกค้าไม่ต้องมาดูรถให้เสียเวลานะคะ ดูคลิปจากหยกแล้วก็ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ก็ใครที่อยากจะติดต่อสอบถามนะคะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะมารีวิวอะไรติดรอติดตามเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
Three, two, one.
Premium Beat dot com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.